ผมต้องบอกว่าพวกเราต้องใจเย็นๆนะ อย่างวันนี้ ท่านไปสำรวจ คือท่านเดินทางไปประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดระนอง
ค่ะ
นะที่จังหวัดระนองเนี่ย มันจะสัมพันธ์กับโครงการเชื่อม สองทะเล สองมหาสมุทร คือเชื่อมมหาสมุทรอินเดียทะเลอันดามัน ทางฝั่งระนอง แล้วก็เชื่อมมหาสมหาสมุทรแปซิฟิก กับทะเลจีนใต้ซึ่งอ่าวไทยนี่เป็นส่วนหนึ่งของทะเลจีนใต้เนี่ย
ค่ะ
ที่จังหวัดชุมพร มีท่าเรือน้ำลึก สองฝั่ง แล้วก็มีระบบขนถ่าย ทั้งทางราง แล้วก็ทางรถยนต์แล้วก็อาจจะมีการถมทะเล แล้วก็ทำเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวก่อนที่ผมจะพูดอะไรต่อไปเนี่ยนะว่าไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ
ในแถบนี้ ที่เขากำลังทำแบบนี้ การเชื่อมโยงมันมีหลายจุด ทั้งเชื่อมโยงทางเดียวนะ เช่น เท่าที่ผมทราบเนี่ย พม่ากับจีนเนี่ยทำอะไรกันไปเยอะมาก
อืม
ตอนนี้ จีนขนถ่ายน้ำมันดิบ จาก ทะเลอันดามัน
ค่ะ
ขึ้นไปจนถึง คุนหมิงถึงอะไรทางนู้น เสร็จแล้วนะ
อืม
เป็นท่อส่งน้ำมันส่งแก๊สอะไร
เป็นท่อส่งน้ำมันเลย
แล้วก็ยังมีพวกท่าเรือน้ำลึกอะไรที่กำลังทำอยู่ เอ่อมาเลเซียเองก็ทำ
ค่ะ
มาเลเซียเนี่ยเขาจะมีทางฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันออกของมาเลเซียก็คือพวก ตรังกานูอะไรต่ออะไรพวกนี้รัฐทางฝั่งขวาเนี่ยของเขาเนี่ยเขาก็ทำเหมือนกันนะของเขาก็จะมีท่าเรือน้ำลึกใหญ่อยู่ที่แถวข้างล่างนะที่อยู่ทางมะละกาเนี่ยก็มีก่อนที่จะถึงสิงคโปร์เขาก็มีเขาก็ทำ
ค่ะ
อันนี้เขาก็ทำกับจีน นะแต่ว่ารูปแบบของการทำอาจจะแตกต่างกัน บางครั้งเนี่ยเขา เอ่อเน้น เป็นเครือข่าย ทางด้านโลจิสติก ในประเทศแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อ ในการจะไปเชื่อมต่อกับที่อื่นด้วย
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่มันเป็นสะพานเชื่อม สองฝั่ง นะ ประเด็นในขณะนี้ก็คือว่า เมื่อเริ่มเมื่อเริ่ม kick off คือท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องไปถามคนแถวนั้นนะว่า ทั้งฝั่งระนองทั้งฝั่งชุมพรเพราะระยะทางที่มันเชื่อมเนี่ย มันประมาณเก้าสิบกิโล
ค่ะ
นะมันจะทำจะต้องมีการเวนคืนที่ดิน มันจะต้องมีผลกระทบกับบริเวณที่เขาทำเป็น ท่าเรือน้ำลึก อาจจะต้องมีการขุดร่องเรือร่องน้ำให้ลึก เข้าใจว่าน่าจะประมาณสักอย่างต่ำกว่ายี่สิบห้าเมตร
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าทำทีเดียวทั้งหมด ทำเป็นเฟสทำเป็นระยะเห็นว่าสี่ระยะ เงินลงทุนเนี่ยประมาณหนึ่งล้านล้านบาท
ค่ะ
รัฐบาลคงไม่ได้ลงทุน แต่รัฐบาลจะอำนวยความสะดวกในการเวนคืนที่ดินในการทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแล้วก็ คงจะเป็นบริษัทต่างชาติ แล้วก็บริษัทไทยที่มีขีดความสามารถเนี่ยมาร่วมลงทุน เป็นลักษณะที่เรียกว่า พี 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 นะไอ้ พี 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 ที่ว่าคือเป็นการร่วมทุนระหว่างภาครัฐกับเอกชน
ค่ะ
ก็จะมีวิธีการที่จะทำ fast track แตกต่างกันไป คงจะต้องมีการศึกษาทั้งความเป็นไปได้ ทั้งการออกแบบเบื้องต้น ทั้งอะไรต่อมีอะไรที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งผลกระทบที่เกิดขึ้นจะมีการ จัดระบบอะไรยังไงนะผมผมพูดให้ฟังเป็นเป็นคร่าวๆ